ก่อนจะเริ่มเรียนร้องเพลงก็ต้องฟังก่อน หัดฟังได้ปุ๊บก็ต้องถามตัวเองว่าตัวเองจะเรียนไปเพื่ออะไร แบบ legato คือและในวันนี้เชื่อมกัน ถ้าเกิด staccato เป็นและในวันนี้เห็นไหมป่ะคือเพลงมาเพลงมันจะมีทั้งสองอย่าง สวัสดีครับ ผมครูเต๋า ภราดร เพ็งศิรินะครับ เป็นครูสอนร้องเพลง สอนดนตรี จบการศึกษาจากครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์ Music Education หรือครุศาสตร์ดนตรี เป็น Vocal Coach เป็นเทรนเนอร์ เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหลาย ๆ ศิลปิน ก่อนจะเริ่มเรียนร้องเพลงก็ต้องฟังก่อน หัดฟังได้ปุ๊บก็ต้องถามตัวเองว่าตัวเองจะเรียนไปเพื่ออะไร ถ้าโดนบังคับหรือว่ามาเรียนไปอย่างนั้นเองจะไม่เกิดประโยชน์เลยครับ ก็ต้องเริ่มต้นจากว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยเรามั่นใจว่าเราจะถ่ายทอดได้ เราร้องแล้วจะมีความสุข เราร้องแล้วจะให้เพื่อนๆเราคนรอบข้างเรามีความสุขหัวเราะได้ ทำให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายฟังแล้วอุ้ยรู้สึกว่าเราได้ได้ทำให้เขาหัวเราะได้ยิ้มได้ อันนี้เป็นคุณสมบัติของนักร้องที่เป็นนักร้องทั่วไปนะ ไม่ใช่นักร้องอาชีพ ถ้านักร้องอาชีพไม่ก็คือจะจะทำไงก็ได้ให้ร้องตัวนี้ออกมาแล้วไม่เหมือนใคร จะมีแนวทางของตัวเองชัดเจนไม่เหมือนใครแน่นอน และเขาก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ไปเป็น direction ในการทำงานของเขา สร้างเพลงต่อๆไปได้อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันต่างกันหมดเลยวิธีการสอนนะมันก็จะต่างกัน บางทีผมไม่ได้สอนร้องเพลงว่า หายใจอย่างนี้นะ ร้องลูกคอแบบนี้ หรืออะไรไม่ได้ไม่ได้สอนอย่างนั้น แพ้ ใช่ อย่าไปยอมแพ้แค่นี้เอง ไม่ใช่แพ้อย่างนี้นะ ให้มันเป็นอย่างนี้ สมมติว่าเส้นเส้นเสียงเป็นอย่างนี้นะ ของผมมันเหมือนกับว่าเป็นแก้อาการแหละ เป็น Doctor Voice อะไรเงี้ยที่ว่าอ่ะไหนลองลองร้องซิอะไรเงี้ยเป็นยังไง อยากจะให้มันเป็นอะไรอะไรเงี้ยต้องเอาความเป็นตัวตนเขาออกมา ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหลายๆคนที่ผมทำมาตั้งแต่ทาทายัง ปีเตอร์คอปไดเรนโดส่วนใหญ่จะอยู่ที่แกรมมี่นะฮะมันต้องประกอบกันทั้งหมดเลย ทั้งแผนกทำเพลงครูค่ายเพลง แล้วก็ธุรกิจ ในการโปรโมทนะ อย่างปามี่ก็เห็นเหมือนกันก็กว่าจะออกได้ก็ต้องสามปีอ่ะปามี่เนี่ยโหดมากเขาเขาอดทนมาก ศิลปะมันไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่มีแต่คนชอบหรือไม่ชอบ มันไม่สามารถบอกได้ว่าเพลงน่ายอดวิวดังนะมันไม่ดีมันผิดมันไม่ใช่นี่คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีถูกไหมเพราะฉะนั้นบทบาทของครูผมว่ามันแล้วแต่คนคิดนะ หลักๆก็จะมีคู่สามแล้วก็คู่ห้าโดเรมี เก็บใจไว้ในลิ้นชัก อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะเรามีซอฟต์พาวเวอร์แต่เรายังส่งไปไม่ได้ มันไม่ได้ทำด้วยด้วยตัวเองไงมันต้องรับการสนับสนุนจากรัฐบาลนะผมว่านะน้องลิซ่าเนี่ยผมเจอน้องมาตั้งแต่น้องอายุแปดขวบตอนนั้นน้องเต้นเก่งมากแล้วเขาก็มาเรียนนะแล้วน้องก็น่ารักมากแม่น้องก็น่ารักมากเพราะตัวเขาเองเขาเป็นอย่างนั้นเขา born to be เข้ามาอย่างนี้เลยครับแล้วเขาเอาจริงเอาจัง เวลาเราสอนเนี่ยเราจะดูว่าเด็กขาดอะไรแล้วก็ เขาจะไปได้ยังไงบางคนอาจจะอยากเป็นศิลปิน อยากจะมีผลงานของตัวเอง บางคนอาจจะเรียนเพื่อ สร้าง skill ให้กับตัวเองเผื่อเอาไปใช้บางคนก็เป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารเรียนเพื่อไปออกงานบางคนก็ป่วย การรับรู้หรืออัลไซเมอร์หรือว่าเป็นผู้พิการทางการได้ยินก็ดีหรือทางสายตาก็ดีอันนี้ก็คือเคยผ่านการสอนมามาหมดก็เลยมีความเข้าใจครับว่าควรจะให้เป็นเนื้อหายังไงแล้วก็เหมาะกับแต่ละที่ที่ที่เราทำนะครับ เราฟังเพลงเนี่ยเราเราได้ระบายมันเราได้รู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วเรารู้สึกเบาอ่ะ เพลงเราฟังเพลงร็อกมันหนักๆเราก็รู้สึกว่าให้เราสบายขึ้น เพราะฉะนั้นเพลงเป็นอาหารของจิตวิญญาณนะ พอคุณฟังดนตรีหรือคุณร้องเพลงเนี่ยมันช่วยในเรื่องของสมองช่วยในเรื่องของจิตใจเรื่องของ EQ ได้จริงๆตอนนี้ผมทำอยู่ก็คือว่าผมจะมุ่งเน้นในเรื่องของผู้สูงอายุ ผมมีความสุขเวลาที่ ที่เขายิ้มอ่ะที่เขาหัวเราะ และสิ่งที่ผมได้ร้องไปแล้วได้จัดแสดงดนตรีอะไรให้เขาเนี่ยผมมันมีความสุขมากๆบอกไม่ถูกผมก็อยากจะทำตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมขึ้นมา ก็มีหลายหลักสูตรที่คิดอยู่นะครับเป็นหลักสูตรเรื่องของการได้ยินเรื่องของการออกเสียงเรื่องของการนับจังหวะเรื่องของการเล่นเครื่องดนตรี สมมติว่าผมเล่นเปียโนเพลงนี้แล้วผมจะแกล้งหยุด แล้วเขาก็สามารถร้องตามท่อนต่อไปได้เงี้ย อันนั้นถือว่าสำเร็จแล้วครับแต่ถ้าเล่นไปเขายังเอ๋ออยู่อะไรนะแล้วอันนี้แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีแล้วเราต้องหาอะไรใหม่ๆซึ่ง มันกว้างมากฮะแล้วก็จะมีโปรแกรมที่วางไว้ให้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้คลาสหนึ่งควรจะเป็นกี่คนแล้วฝึกอะไรบ้างรู้อะไรบ้าง ซึ่งมันก็ท้าทายนะถ้าเราเห็นเขายิ้มเมื่อไหร่แล้วเราเห็นเขาดีขึ้นเนี่ยมันมีความสุขยังไงบอกไม่ถูกครับ
ความรักมันเรียกร้องทุกเวลาให้ฝันถึงวันก่อน อยากบอกเธอรักครั้งแรก
ฝันว่าอยากให้ คนหายป่วยด้วยเพลงอ่ะ